หากคุณเกิดราศีเมษคุณเป็นคนที่มีลักษณะเด่นในเรื่องราวแห่งความเป็นผู้นำความกล้าความมั่นใจ และคุณจะเป็นคนมีพลังงานสูงและความมุ่งมั่นในการกระทำสิ่งต่างๆให้สำเร็จด้วยความหมายของราศี วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องราวความสำเร็จในชีวิตของคนระดับโลกที่เกิดราศีเมษ ที่คุณเอาจุดเด่นตรงนี้ไปขยายเพิ่มนะครับจะทำให้คุณเนี่ยมีความสำเร็จนี่เป็นห้าเคล็ดลับ ก็ว่าได้นะครับ ในข้อหนึ่งนะครับ เป็นเรื่องราวของโรเบิร์ต ดาวนีย์นะฮะจูเนียร์ เขาเจริญเติบโตในวงการภาพยนตร์มีปัญหาชีวิตส่วนตัวมากมายเลยนะครับเขาต่อสู้กับการเสพยาและก็ปัญหากฎหมายแต่ ด้วยความมุ่งมั่นและความพยายามเขากลับมาพังงาดในฐานะไอรอนแมนนะฮะและกลายเป็นหนึ่งในนักแสดงที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในฮอลลีวูด ขณะหากคุณเกิดราศีเมษข้อนี้คือคุณต้องมีความ มุ่งมั่นและความพยายามตรงนี้นะครับอย่ายอมแพ้นะครับอันนี้เป็นพื้นฐานนิสัยของคุณคุณพยายามเติมเต็มความแข็งแกร่งตรงนี้ นะคุณจะต้องไม่ยอมแพ้เมื่อเผชิญกับอุปสรรคและก็มุ่งมั่นและพยายามอย่างต่อเนื่องจะนำไปสู่ความสำเร็จ สอง คนราศีเมษเป็นคนมีความคิดสร้างสรรค์และกล้าแสดงออกยกตัวอย่างเช่นเลดี้กาก้านะครับเป็นนักร้องและนักแสดงเพลงที่มีความคิดสร้างสรรค์กล้าแสดงออกในทางที่ไม่เหมือนใคร เธอสร้างผลงานเพลงที่มีความแปลกใหม่และโดดเด่นได้รับการยอมรับในวงการเพลงทั่วโลกนะครับชาวราศีเมษควรใช้ความคิดสร้างสรรค์ และการกล้าแสดงออกของคุณนะครับในการทำงานคุณจะเกิด มีมุมมองแห่งความแตกต่างนะฮะการทดลองสิ่งใหม่ๆ นะก็จะทำให้คุณเนี่ยมีความสำเร็จในที่สุดนะครับ สาม คุณเป็นคนมีความเป็นผู้นำและสร้างบันแรงบันดาลใจได้ด้วยตัวเอง อย่างเรื่องราวของ มายานะฮะแองเกรูนะครับเป็นนักกวีและนักกิจกรรมเพื่อสิทธิมนุษยชนนะฮะที่ใช้คำพูดและการเขียนของเธอในการสร้างแรงบันดาลใจและการเปลี่ยนแปลงสังคม เธอเป็นตัวอย่างที่ดีและ การใช้ความเป็นผู้นำในการส่งเสริมความเท่าเทียมและความยุติธรรม นะฉะนั้นชาวราศีเมษนะฮะควรใช้ความเป็นผู้นำในการสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับสังคมและสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่นอยู่เสมอนะครับ สี่นะครับความกล้าในการตัดสินใจนะอย่างทาเรนติโนนะครับเป็นผู้กำกับและนักเขียนบทที่มีชื่อเสียงในวงการภาพยนตร์ระดับโลกนะฮะเขามีความกล้าในการตัดสินใจที่จะสร้างผลงาน ที่ไม่ซ้ำใครนะครับ นะแล้วก็ได้รับการยอมรับและมีความสำเร็จมากมายฉะนั้นชาวราศีเมษนะควรมีความกล้าในการตัดสินใจในการทำสิ่งต่างๆไม่กลัวที่จะเดินตามทางของตนเอง นะไม่ให้ใครจูงจมูกนะการตัดสินใจที่เด็ดเดี่ยวจะนำความชัดเจนและนำความสำเร็จเข้ามาสู่ชีวิตสรุปแล้วในความการสำเร็จของชาวราศีเมษหนึ่งต้องใช้ความมุ่งมั่นและความพยายามเนี่ยขยายสิ่งนี้ให้แข็งแกร่งมากขึ้นสองมีความคิดสร้างสรรค์และกล้าแสดงออก สามนะฮะเป็นผู้นำและก็สร้างแรงบันดาลใจและก็กล้าตัดสินใจนะอันนี้ผมสรุปโดยรวมนั้นเหล่านี้นะครับนี่เป็นเรื่องราวส่วนหนึ่งนะฮะนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ดูดวงกับลูกศิษย์ทักไลน์ผมไปนั่นแหละเนี่ยเขาจะส่งเป็นไฟล์เสียงเนี่ยคนนี้เขาได้รับไฟล์เสียงแล้วเขาบอกแม่นมากขอบคุณครับเนี่ยมีหลายท่านดูเนี่ยเห็นไหมคนนี้บอกแม่นมากค่ะเนี่ย คนนี้บอกขอบพระคุณค่ะทำนายตรงมากๆนะ
นี่คือวิธีการเสริมดวงชะตาแบบโบราณกาลนะครับที่บรรดาเกจิอาจารย์พระโบราณอาจารย์ ท่านใช้เสริมดวงชะตานะครับแม้กระทั่งแม่ทัพนักรบนะครับท้าวพญาพ่อค้าในอดีตนะครับใช้เสริมดวงชะตาเป็น ยันโบราณจากวิถีชีวิตมนุษย์เนี่ยมันมีช่วงที่ดวงขึ้นดวงตก นะครับคนเราจะ แก้ดวงไม่ได้นะครับเพราะเป็นอำนาจแห่งกรรมนะครับท่านก็เลยมีการใช้พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณมาปกปักรักษาชะตาไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นด้านทรัพย์สินนะครับบางคนหาทรัพย์ได้น้อยมันก็ปรากฏในร่างชะตานะครับ นะก็จะอุ้มชูให้ดีขึ้นนะครับบางคน หาทรัพย์ได้เยอะนะครับกับมีรายจ่ายมีเหตุให้ถูกโกงเก็บไว้ไม่อยู่นะครับอาจจะเป็นภัยในเรื่องของร่างกายนะครับถูกทำร้ายนะเมื่อมีกรรมก็มีโอกาสที่จะถูกทำร้ายนะครับถูกลอบฆ่าลอบสังหารนะครับก็เกิดขึ้นได้นะครับ นะบางคนเนี่ย ภัยในด้านของร่างกายเนี่ยบางคนก็เจ็บป่วยก็มีนะครับนะครับเป็นยันสายพุทธคุณนะครับใช้ปกปักรักษาดวงชะตาไม่ว่าจะเป็นสภาวะทางจิตใจนะครับนะเมื่อท่านสวดมันก็จะเหมือนยาบำรุงจิตใจนะครับด้วยนะครับนั้นไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินร่างกายจิตใจนะครับหรือเรื่องใดๆนะครับยันนี้จะช่วยอุ้มชูอุดหนุนดวงชะตาของท่านนะครับยันนี้มีประสบการณ์บอกกล่าวรีวิวมาค่อนข้างเยอะนะครับนะอย่าง ล่าสุดเนี่ย เพิ่งได้ไปนะครับนะเอามาให้ดูก็จะปิด มาข้อมูลเป็นความลับเสมอนะคือท่านใดให้เปิดเผยชื่อจึงจะเปิดเผยได้นะครับตอนนี้รับงานรับเหมาก่อสร้าง นะครับเข้าเยอะมากคิวยาวถึงปีหกเจ็ดขอบพระคุณครับอาจารย์นะครับก็เพิ่งได้ยันไปเองนะบางคนเนี่ยนะครับ ก็เงินล้านนะครับเข้าทันตาเห็นนะครับอันนี้ก็เพิ่ง ไม่กี่วันนี้เองนะนะครับ อันนี้เขาอยู่ต่างประเทศฝากบอกอาจารย์ด้วยนะคะมหัศจรรย์จริงๆสดๆตอนนี้รับเงินเสน่หาจากแม่บุญธรรมของเงินแกมาสองปีไม่ได้มาสดๆหนึ่งล้านบาทนะครับไม่ใช่ความฝันคือเรื่องจริงกราบขอบพระคุณอาจารย์ นะครับแล้วก็โชว์เงินหนึ่งล้านในบัญชี นะครับนะสดๆเลยนะครับ ครับอันนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งนะครับนะที่บอกกล่าวเข้ามานะครับนะบางคนเนี่ยเกิดช้าเกิดเร็วนะครับเอาไปเนี่ยไม่ใช่ว่าหนึ่งเดือนจะต้องเกิดเท่าเขาหนึ่งวันจะต้องเกิดเท่าเขามันเหมือนกับ พระสาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับนี่เป็นยันสายพุทธคุณอักขระเกี่ยวโยงกับศาสนานะครับการจะได้ถึงซึ่งความดีนะครับต่างๆเราต้องละนิวรณ์ห้าในการสวดบูชานะครับบางคนเนี่ยละนิวรณ์ห้าตั้งแต่ได้ไปก็มีโอกาสเกิดโชคต่างๆหลั่งไหลเข้ามานะครับนะฉะนั้นแล้วเนี่ย ระยะเวลามันบอกกล่าวกันแน่นอนไม่ได้แล้วแต่เหตุบุคคลนะครับนะต้องสวดไปเรื่อยๆสิ่งอัศจรรย์เสริมดวงท่านแน่นอนนะครับยันนี้วันนี้สวัสดี